ฉีกซองกันเลยค่ะ ฉีกง่ายนะคะ มีที่ฉีกอยู่แล้วค่ะ ฉีกซองค่ะเลยนะคะค่ะ จะมี กลิ่นหอมค่ะ กลิ่นเหมือนผลไม้กลิ่นสดชื่นค่ะ ค่ะ แล้วก็ดื่มกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับวนิชานะคะ ศูนย์ดูแลข้อและกระดูกด้วยผลิตภัณฑ์ดีบูนหรือว่าดีบูเน่ค่ะสำหรับท่านที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าค่ะ ปวดหลังปวดเอว ปวดสะโพก หรือว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทค่ะสำหรับท่านที่ได้สั่งซื้อผลิตภัณฑ์จากวนิชาไปนะคะ ให้มั่นใจได้เลยเป็นของแท้แน่นอนค่ะเนี่ยค่ะ สั่งซื้อโดยตรงจากสำนักงานใหญ่ค่ะมีการชงดีบูเน่นะคะ เราใช้น้ำอุณหภูมิปกติค่ะ หรือว่าน้ำเย็นในปริมาณที่ดื่มครั้งเดียว
อ่อนๆค่ะ
แล้วก็คนให้ละลายนะคะ จะมี กลิ่นหอมค่ะ กลิ่นเหมือนผลไม้กลิ่นสดชื่นค่ะ ค่ะ แล้วก็ดื่มกันเลยนะคะ นิชาได้ใช้กับตัวเองค่ะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ค่ะไม่ปวดข้อไม่ปวดเข่าแล้วค่ะ สามารถใส่รองเท้าส้นสูงออกไปไหนมาไหนได้ค่ะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เป็นคลิปของลูกค้าเนี่ยค่ะ ที่ได้ทานดีบูเน่แล้วก็อาการดีขึ้นนะคะ แล้วก็เกิดความประทับใจอยากที่จะมาบอกเล่าดูคลิปให้จบนะคะ และโทรเข้ามาปรึกษาหรือว่าสั่งซื้อได้ตามเบอร์ข้างล่างนะคะ
พานีถนัดช่างค่ะ
ค่ะ
อดีตเป็นครู อ๋ออาการที่มันเกิดขึ้นก็คือพอเดินแล้วมันก็จะมีเสียงดังที่หัวเข่ารู้สึกเลย แล้วก็มันก็ดัง
ค่ะ
กรอบแกรบ
ค่ะ
ดังตลอดตลอดเลย
อ๋อเวลาเดินนี่คือดังตลอดเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เจ็บมันรู้สึกว่าเจ็บแล้วก็ปวด
ค่ะ ค่ะ อา
ก้าวขึ้นนั่งลงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เลย
อืมลำบากเลยเนาะแม่เนาะ
ใช่
แล้วก็ยังไงคะ ได้รู้จักดีบูนยังไงคะ
พอดีลูกชายเอามาแนะนำให้แล้วก็ว่าเนี่ย
ค่ะค่ะ
แม่กินลองกินตัวนี้ดูเผื่อจะอาการดีขึ้น
อ๋อ
ตัวนี้ค่ะเป็นผงเนี่ยค่ะ
อ๋อ เป็นดีบูนผง
ใช่ค่ะทาน
ค่ะเป็นยังไงบ้าง
อยู่3 วัน
3 วัน
จ้ะ
ค่ะ มีความเปลี่ยนแปลงยังไงคะ
อากา รที่มันดังอ่ะ
จ้ะ
มันก็แบบหายไป
อ๋อ เสียงดังหายเลยเหรอคะ
เสียงดังเนี่ยหายเลย3 วันประมาณ3
อ๋อค่ะ
ซองแล้วอะนะ
โอ้ค่ะค่ะ
เสียงดังเนี่ยหายไป
ค่ะ
กว่าจะรู้สึกว่ามันหายเจ็บแล้วสามารถจะเดินได้จริงจังเลยคือผ่านไปแล้ว2
ค่ะ
กล่อง
2 กล่องนี่คือ 10 ซอง
10 วัน 10 วันค่ะ
10 วันยังใช้ walker อยู่ไหมคะ
ไม่ใช้แล้วค่ะ มันจะมีใช้ก่อนที่จะกินตัวเนี้ย
อืม จ้ะ จ้ะ
ตอนนั้นน่ะใช้พอเดินแบบเดินแล้วมันจะทรุด
ค่ะค่ะ
เดินแล้วมันเดินไม่ไหว
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ใช้ walker อยู่พักหนึ่ง
ค่ะ โอ
จน้ลูกชายบอกแนะนำว่าแม่ลองกินตัวนี้ดู
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
โอ้โฮ ดีใจไหมคะแม่ที่อา
ดี <laughs> ใจดีมากเลย
การดีขึ้นเนาะ
คือดีใจที่เราไม่ต้องไป
ค่ะ ค่ะ
หาหมอ
อ๋อ
แล้วเราก็ไม่ต้องพบแพทย์ที่จะต้อง
ค่ะ
ลำบากไปซะทุกอย่างเลย
ค่ะ ค่ะอืม
และสิ่งที่กลัวคือผ่าตัด
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นมีการทาน
ก็ทานไป
บำรุงมาอีกต่อเนื่องไหมคะคุณแม่
ทานค่ะทานยังทานอยู่
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ยังทานอยู่เรื่อยๆบางทีก็วันเว้นวัน
อือฮึ
คือเราให้มันต่อเนื่องกัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะ
อ๋ อค่ะ
มันก็ดีขึ้นทุกวันนี้ไม่เจ็บ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ไม่เจ็บ คือเราสามารถเดินได้สะดวก
อา เดินได้สะดวกค่ะ
เมื่อก่อนนี้จะเดินไปตลาด
มาหลายยี่ห้อแล้วเปิดดูใน YouTube เห็นดีบูนเนี้ยดีก็เลยสั่งมา
ครับ 2 กล่อง
2 กล่อง คือเดินเดินมันก็เบาขึ้น
เดินเบาขึ้น
ค่ะเดินเบามันไม่ขัดนะก่อนนี้มันเราจะยกหัวเข่ามันก็ไม่ได้อะต้อง
แค่ยกหัวเข่าก็ไม่ได้
ใช่
มันยังไม่เดินเลยแค่ยกขึ้นเฉยๆนี่แหละ
ใช่ยกขึ้นโอ้แบบมันทรมานอ่ะมันเหมือนกับมันไปสีกันหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันปวด
ครับ ตอนนี้ก็เดินได้สบายเมื่อกี้ก็เดินไปรับผมที่
เดินจะไปซื้อกับข้าวขาด้านซ้ายมือลงน้ำหนักลงไม่ได้มันปวดจี๊ดขึ้นมาทันทีเลยปวดแบบณจุดนั้นนะบอกไม่ได้ว่ามันปวดตรงไหนคือรู้แต่ว่ามันลงน้ำหนักไม่ได้พอลงไปปุ๊บมันก็จะเจ็บเหยียดขาลงไปปุ๊บก็จะเจ็บดีบุญผงเนี่ยดีมากเลยอะค่ะดิฉันทานแค่3ซองที่จริงทาน2ซองแรกเนี่ยก็เดินได้ปกติแล้วนะคะขาซ้ายเนี่ยสามารถเหยียดตรงได้เดินก็สามารถลงน้ำหนักซ้ายขวาซ้ายขวาเดินได้กลับไปเดินได้เหมือนกับชีวิตปกติดิฉันก็เลยประทับใจ
ดีบูเน่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดผง เพื่อกระดูกและข้อเข่า ที่อุดมไปด้วยส่วนประกอบและสารอาหารอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม สามารถบรรเทาอาการข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษ ซึ่งมีคุณสมบัติในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมถึงกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกาย ดีบูเน่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดผง เหมาะสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรค โรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคกระดูกพรุน หมอนรองกระดูกเคลื่อน นิ้วล็อก ปวดข้อ เพิ่มความสมดุลของมวลกระดูก ดีบูเน่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดผง เพื่อกระดูกและข้อเข่า